สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องเกมเหมือนเดิมเลยนะคะ ที่บริษัทกิจรุ่งโรจน์ธุรกิจจำกัดนั่นเองนะคะ แล้วก็สองคันวันนี้เรามีรถเก๋งสวยๆมานำเสนอให้ชมกันนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่านะคะสำหรับสองคันวันนี้นะคะน้องเกมจะพาไปรีวิวให้ดูทุกซอกทุกมุมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คันแรกของเรานะคะ เป็นรถเก๋ง Mitsubishi Attrage นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ตัว จี แอล เอ็กซ์ รถปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าอ๋อหอ แจ่มมากๆนะคะสำหรับทางด้านการตกแต่งดีไซน์เดิมๆจากศูนย์โรงงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ มีไฟ แอล อี ดี ล้อมรอบไฟตัดหมอกด้วยนะคะ นี่เลยเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ แล้วก็ตาไฟดวงใหญ่มากๆ มีพร้อม สัญญาณไฟเลี้ยวเลยนะคะ ทางด้านกระจังหน้าก็จะเป็นเป็นตะแกรงแบบว่า ชั้นเรียบๆแบบนี้นะคะสามเส้นนะคะ เป็นตะแกรงแนวขวางเนาะแบบโครเมียมนั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับทางด้านข้างรถนะคะ มาพร้อมกับกันสาดหนึ่งชุดนะคะ แล้วก็ล้อเนี่ยเป็นล้อกระทะนะคะ มาพร้อมกับฝาครอบเรียบร้อยทั้งสี่ล้อเลยนะคะ ทางข้างประตูนะคะ มาพร้อมกับสัญญาณไฟเลี้ยวแบบนี้ กระจกมองข้างเนี่ย แล้วก็มือเปิดเนี่ยสีเดียวกับตัวรถเห็นไหมเอ่ยอ่าสภาพฟิล์มโดยรวมนะคะ จะอยู่ที่ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะทำให้ดูแบบว่าไม่มืดเกินไม่มืดเกินไปนะ แล้วก็ไม่สว่างเกินไปด้วยนะคะ แบบนี้กำลังดีเลยนะคะ ความมืดขนาดนี้นะคะอ่าเอาเป็นว่าแจ่มเลยทีเดียวอ่ะคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาทเท่านั้น ส่งเดือนละ ห้าพันห้าร้อย กว่าบาทสำหรับ Mitsubishi Attrage หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ของเราคันนี้นะคะ มาดูทางด้านท้ายนะคะสำหรับทางด้านท้ายเนี่ยมาพร้อมกับ ตาไฟแบบนี้เลยนะคะ ตาไฟเดิมๆแบบนี้ สัญญาณไฟเลี้ยว สัญญาณไฟถอย แล้วก็สัญญาณไฟเบรก แล้วก็ยังมาพร้อมกับรุ่นด้วยนะคะ Attrage นะคะนี่ แล้วก็ทางด้านประตูท้ายเนี่ยตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมเช่นกันนะคะ เป็นแนวยาวแบบคาดประตูไปเลยนะ ให้ชมนะคะ นี่นะคะ เป็นเส้นโครเมียมเส้นนี้เลยนะคะ ตกแต่งยาวไปยันฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเลยนะ กุญแจตรงนี้สามารถไขเปิดฝากระโปรงท้ายได้ แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้แบบเป็นโครเมียมเช่นกันนะคะ โดยรวมแล้วนะคะคันนี้เบรกมากๆเลยนะคะ ลูกค้า เอาเป็นว่าใครสนใจนะคะ สอบถามกันเข้ามา คอมเมนต์กันเข้ามานะ เรามีหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อนะ อยากได้รุ่นอื่นตามหารุ่นไหน หรือว่าอยากได้ทรงแบบประมาณเท่าไหร่ก็บอกเราได้นะคะ นี่เงาวับเลยนะคะ มาดูทางด้านห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับห้องเครื่องของเรานี่เดิมๆทั้งคัน สำหรับการดูแลรักษาความสะอาดนะคะ บอกได้เลยว่าดูแลเป็นอย่างดีมากๆน็อตไม่มีขยับสักนิดเดียวเลยนะ ให้ชมคานหน้านะคะโดยรวมนะคะ โครงสร้างของห้องเครื่องเนี่ยเดิมๆหมดเลย แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะคะ ตัวช่วยกระจายแรงเบรกที่ดีเยี่ยมฟุดๆนะนี่ ให้ชมเลยนะคะโดยรวมแบตเตอรี่นะคะ ดูแลรักษารักษาทำความสะอาดเป็นอย่างดีนะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็แน่นอนเลย เราดูแลดีมากๆนะคะ ครอบคลุมทุกอย่างอ่ะเดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกันนะคะอ่ะพาไปชมภายในนะคะอ่ะออกรถกับเราเดือนนี้นะ เดือนกันยายนนะคะโปรโมชั่นช่วยผ่อน แปด เดือนยังมีอยู่นะ ใครสนใจออกรถกับเราวันนี้ปุ๊บเราช่วยผ่อนไปยันปีหน้าเลยนะคะ แบบว่า soft ๆ safe ๆดีสุดๆนะคะ ทางด้านประตูข้างเนี่ยมาพร้อมกับการปรับกระจกด้วยระบบไฟฟ้านะคะปุ่ม ปุ่มล็อกหน้าต่างก็มีด้วย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นฟังก์ชันสุดพิเศษเลย ฟังก์ชันการอ่าเป็นระบบการล้อถลายลื่นนะคะ เราสามารถเปิดและปิดการใช้งานได้ที่ปุ่มนี้เลย ส่วนตรงนี้นะคะเป็น ที่ปรับกระจกมองข้างนะคะ สามารถปรับด้วยระบบไฟฟ้าอืม ปรับได้ตามแบบว่าความต้องการเลยตามสรีระคนขับเนาะ แล้วก็พวงมาลัยมาพร้อมกับระบบมัลติฟังก์ชันนะคะ มีถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ทางด้านพวงมาลัยเนี่ยนะคะ สั่งการด้วยเสียงได้นะคะ รับสายวางสายได้ แล้วก็เปลี่ยนโหมดได้นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ สามารถเล่นได้ควบคุมได้นะคะ ฟังก์ชันทางด้านซ้ายเลยนะ นี่ให้ชมกันนะคะ ตรงนี้ก็สามารถ เปลี่ยนโหมดเปลี่ยนคลื่นได้นะคะ สายอาร์คนะคะ ปุ่ม Home อันนี้ touch screen ได้นะสำหรับทางด้านหน้าจอนะคะ เอ ยู เอ็กซ์ เชื่อมต่อได้ แล้วก็จะมีเป็นอ่า เล่นหลายฟังก์ชันเกินนะคะน้องเกม อาจจะมีผิดพลาดไปบ้างยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ให้ชมกันนะสำหรับด้านเมนู Home นะ นี่ บลูทูธนะคะ เชื่อมได้ ยู เอส บี เชื่อมได้ แผ่น ซี ดี เชื่อมได้ แล้วก็วิทยุเล่นได้นะคะ แล้วก็มีโหมดอ่านี้ด้วยนะคะ Rear Cam การตั้งค่าโทรศัพท์ แล้วก็การปรับแอร์เนี่ยสามารถปรับได้แบบ manual เลยนะคะ ด้านล่างเข้าไปอีกนิดนึงนะ มีช่องกระจายไฟให้หนึ่งช่อง แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำให้นะ แล้วก็เป็นช่องใส่ของด้วยเล็กๆน้อยๆ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะนี่ ให้ดูการเลขไมล์การใช้งานนะคะ เลขไมล์การใช้งานอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันสี่สิบแปด กิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งหน้าปัดรถก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ Mitsu Attrage หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ปี สิบแปด นะคะ นี่ รูปทรงเบาะนะคะ นี้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีดำแล้วก็แผ่นหลังกว้าง แผ่นรองนั่งก็กว้าง กระชับสรีระหมดเลยนะ ตรงนี้สามารถปรับได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะรองนั่งหรือว่าเบาะพิงนะคะ ปรับได้แบบสะดวกสบายนะคะ ตามสรีระคนขับอีกแหละเนาะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวมาดูทางด้านฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ ฝั่งคนขับนะคะ โดยรวมจะเป็นแบบนี้ ภายในเป็นสีดำนะคะ กระจกก็ปรับด้วยไฟฟ้าได้นะคะ ฝั่งคนนั่งเนาะ ภายในก็จะเป็นแบบนี้ สามารถนั่งได้สามท่านนะคะ ตรงนี้เห็นไหมเอ่ยว่าไปมีที่เอนหัวให้สามที่นะคะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่มีใครนั่งก็สามารถเอาลงมาได้นะคะ มีช่องวางแก้วน้ำให้ หรือว่าจะพิงแขนก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกสบาย ลักษณะแบบนี้เลย มาเดี๋ยวขออนุญาตเก็บนะคะ นี่เก็บง่ายนะคะ สะดวกสบายในการใช้งาน บอกได้เลยว่าครบเซตสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกฟังก์ชันมีเดีย การใช้งานหรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ นานานะคะ ครบจบที่เดียวเลยกับแอคทาของเรานะคะ ส่งอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย กว่าบาทเท่านั้น รถปี สองพันสิบแปด นะ ราคา สามแสนเก้าพัน บาทนะ ใครสนใจรีบเข้ามาชมกันได้เลย ส่วนอีกหนึ่งคันของเราวันนี้นะคะ เป็น TOYOTA Vios เครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัว E รถปี สองพันสิบสี่ นะคะ ไม่ใช่สี่เป็นปี สองพันสิบห้า นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ส่งเดือนละ หกพันห้าร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เอาเป็นว่าใครสนใจนะคะ มีเครดิต มีเครดิตดี หรือไม่มีเครดิต เครดิตใส หรือว่าไม่เคยกู้อะไรเลยเนี่ยนะคะ เราจัดให้ได้แน่นอนนะ ยังไงก็มาคุยรายละเอียดกันสำหรับ Vios ปี สิบสี่ คันนี้นะคะ กระจังหน้าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เปลี่ยนโฉมแล้วเนาะ กระจังหน้าจะมีตกแต่งเป็นเส้นโครเมียมให้ด้วยนะคะ แล้วก็ทางด้านตะแกรงเนี่ยนะคะ เป็นตะแกรงสีดำแบบนี้เลยนะคะ ยาวๆ แล้วก็ตาไฟเนี่ยดวงใหญ่นะคะ มาพร้อมกับสัญญาณไฟเลี้ยว ตัวนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกนะคุณลูกค้า อ่า เดี๋ยวมาดูทางด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับทางด้านข้างมาพร้อมกับล้อลอยเดิมๆจากศูนย์โรงงานเลยนะคะ ล้อลอยของ TOYOTA แล้วก็ยางสภาพเกรด A กระจกมองข้างของเขามาพร้อมกับสัญญาณไฟเลี้ยวด้วยนะคะ แล้วก็หลังกระจกจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มือเปิดนะ มาพร้อมชุดแต่งกันรอยโครเมียมนะคะ แค่กันรอยเบ้ามือเปิดเนาะ นี่เห็นไหมเอ่ย แค่กันรอยเฉยๆ ตัวนี้จะเป็นมือเปิดเดิมๆนะคะ จากตัวรถเลย สีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ แล้วก็คันนี้เราไม่ได้ติดกันสาดไว้นะคะ นี่เป็นเดิมๆ สภาพฟิล์มโดยรวมก็อยู่ที่ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ไม่มืดไม่สว่างจนเกินไปเหมือนกันนะ เป็นว่าใครที่ชอบแบบว่าสไตล์นี้แบบนี้นะคะ เข้ามาชมกันได้ สำหรับทางด้านท้ายนะคะ ทางด้านท้ายของ Vios เลย มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์ท้ายนะคะ สองจุด ตรงนี้ถอยหลังได้อย่างสะดวกสบายโดยไม่ต้องเกรงว่าจะถอยหลัง อ่า ชนอะไรไหมนะคะ เพราะว่าระบบตัวนี้จะเตือนให้ อ่า ช่วยให้คุณลูกค้าเนี่ยระมัดระวังในการถอยหลังมากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงนี้จะเป็นโลโก้ Vios นะคะ ตาไฟจะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็ต่ำลงมาเนี่ยจะมีสัญญาณไฟเบรกให้ด้วยนะคะ ถ้ามองมุมนี้ก็จะเห็นได้ชัดเจน อ่า ถ้าเกิดว่าภาพมันมืด วิดีโอมันมืดยังไง หรือว่าจะเป็นแสงไม่พออะไรเงี้ยต้องขออภัยด้วย หรือถ้าเกิดใครอยากชมรูปแบบภาพนิ่งเพิ่มเติมก็ inbox กันเข้ามานะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้ หรือว่าจะโทรสายด่วนสายตรงที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง ห้า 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 แปด นะคะ เบอร์นี้โทรสอบถามได้เลยนะ นี่ สำหรับทางด้านห้องเครื่องของเรานะคะ ด้านห้องเครื่องเลย เดิมๆทั้งคัน วัสดุอุปกรณ์ดูแลเป็นอย่างดี แบตเตอรี่ใหม่กิ๊บนะคะ แล้วก็ดูนะคะให้ชม โครงสร้างเดิมๆหมดเลย ไม่มีผิดรูป ไม่มีบิดเบี้ยวเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ ฝากระโปรงยังไม่ได้ขยับเลยสักนิดเดียวนะเอาเป็นว่าเครื่องดีมากๆ แล้วก็ Vios เนี่ยนะคะ ได้ฉายาว่าประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากรู้หรืออยากลองก็เข้ามาชมกันได้นะจ๊ะ สำหรับทางด้านภายในนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมภายใน ภายในเนี่ยโดยรวมเป็นสีดำนะคะ การปรับกระจกข้างกระจกหน้าต่างก็ปรับด้วยระบบไฟฟ้าเช่นกันนะคะ แบบนี้เลย มีปุ่มเปิดปิดด้วยนะคะ เป็นระบบ ปุ่มเสริมพิเศษเพิ่มเติมพิเศษขึ้นมานะคะ แล้วทางด้านพวงมาลัยมาพร้อมกับถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ทางด้านคู่หน้าเลยอ่าแล้วก็ส่วนทางด้านคอนโซลหน้านะคะ เล่นได้วิทยุทุกฟังก์ชันเหมือนกันนะ เดี๋ยวให้ชมกัน เครื่องเสียงดังฟังชัดด้วยนะ อันนี้ฟังวิทยุนะคะ แล้วก็สามารถ ยู เอส บี ได้ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ เปลี่ยนโหมดได้ทางด้านนู้นเลยเห็นไหมคะ แผ่น ซี ดี เล่นได้นะ นี่เครื่องเสียงดังฟังชัด อ่า เครื่องเสียงดังฟังชัดนะคะ แอร์เย็น ยังไงถ้าสนใจก็มาดูรายละเอียดกันได้นะคะสำหรับแอร์ก็สามารถปรับได้ตามระดับเลยนะคะ แล้วแต่ความแล้วแต่เราต้องการอะเนาะทางด้านนู้นจะมีช่องกระจายไฟให้หนึ่งช่องนะคะ แล้วก็ลักษณะหน้าปัดของรถคันนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แสงสีไอคอนเป็นแบบนี้เลย มีไอคอนหรือว่ารูปต่างๆเนี่ยบ่งบอกชัดเจนนะคะ นี่ สำหรับเบาะนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ปุด้วยด้ายสีน้ำเงิน แล้วก็ ลวดลายนะคะฉลุด้วยสีน้ำเงินเช่นกันทำให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะสำหรับเบาะนะคะ ถึงจะเป็นแผ่นหลังทรงนะคะกระชับ แต่ว่าทำมันดูสปอร์ตด้วยสีแล้วก็การตกแต่งการสลับได้ของเบาะอันนี้นะคะ ตรงนี้ก็สามารถปรับได้สองระดับเหมือนกันนะ เบาะเขาเรียกอะไรเบาะรองนั่งแล้วก็เบาะพิงนะคะ นี่เลือกได้ตามใจชอบเลย เอาเป็นว่าอย่าลืมนะ สนใจสอบถามกันเข้ามานะคะ มีให้เลือกหลากหลายด้วย Vios ของเรานะคะ มีสีขาว สีดำ สีบรอนซ์นะคะ แล้วก็สีเทาเข้มนะคะ นี่ ทางด้านห้องโดยสารก็กว้างขวางพอสมควรเลยนะคะ สีดำ เบาะก็เป็นเบาะผ้านะคะ สีดำน้ำเงินเหมือนกัน สามารถนั่งได้สามท่าน อ่า เอาเป็นว่าอย่าลืมนะ ขอฝากไว้อีกหนึ่งคันแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้น้องเกมขอฝากไว้ Vios เครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัว E รถปี สองพันสิบห้า ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ส่งเดือนละ หกพันห้าร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะคะ สีสวยเดิมๆทั้งคันนะ อย่าลืมแล้วกันนะคะ ย้ำกันอีกทีหนึ่งกับ Mitsubishi Attrage เครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัว จี แอล เอ็กซ์ รถปี สองพันสิบ แปด นะคะตอนนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาทนะคะ ส่งเดือนละ ห้าพันห้าร้อย กว่าบาท แล้วก็อีกหนึ่งคันของเราวันนี้นะคะ เป็น TOYOTA Vios นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัว E รถปี สองพันสิบห้า ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ส่งเดือนละ หกพันห้าร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะนะคะ รถเก๋งสวยๆ เกรดพรีเมียมคุณภาพขนาดนี้ส่งสบายๆ ถ้าเกิดว่าสนใจต้องรีบเข้ามาแล้วนะคะ โปรโมชั่นดีๆ อีกเพียบของแถมอีกมากมายเลยนะสำหรับวันนี้นะคะ น้องเกมก็ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า รอชมนะว่าจะมีรถสวยๆอะไรมานำเสนอให้ชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ